โยกเปิดหลังบ้านให้แม่หน่อย โยกเข้าบ้านมาเปิดหลังบ้านให้หน่อย โยกอยู่ไหน
ชิด สวัสดีครับพี่เล็กเป็นยังไงมาชมบรรยากาศบ้านใหม่โอป้านะครับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะโอป้าโพสแป๊บหนึ่ง สวัสดีพี่เล็กสวัสดีนะครับเดี๋ยวโอป้าแชร์ไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเป็นยังไงพี่เล็กบ้านใหม่สดชื่นไหมสดชื่นไหมนะอันนี้นั่งหน้าบ้านอากาศเย็นเย็นนะครับสบายสบายนะครับแต่วันนี้อาจจะมีเก้าอี้น้อยน่ารักน่ารักไหมบ้านเสร็จแล้วยังไงพี่เล็กเดี๋ยวพาไปดูไหม <laughs> โอ้นะ วันนี้ปลูกหญ้าด้วยพี่เล็ก วันนี้ปลูกหญ้าปลูกหญ้าเองปลูกได้แค่นี้ <laughs> ปลูกได้แค่นี้คือแบบ กะไม่ถูกจริงๆนะครับนี่ สวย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 ใช่ไหมอ่านะครับเนี่ย ซื้อต้นไม้มาด้วยซื้อดอกไม้คือทยอยซื้อนะเพราะว่าแหมเอารถเก๋งไปซื้อแต่อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ เออเก่งมากนะครับปลูกได้แค่นี้แหละ <laughs> ปลูกได้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวนะโอป้าแชร์ไปกลุ่มแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับเออโอ้โหไฟตัวนี้แม่งสวยเลยนั่งทำเสร็จแล้วนะครับ ทำทำเสร็จทำเสร็จแล้วนะครับก็เหลือแค่เอ่อเอายกของ อ่า เดี๋ยวนะ เหลือแค่ยกของครับตอนนี้ นะครับเหลือแค่ยกของสวัสดีครับนะครับสวยสบายตานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ยกของอะไรเลยเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมาทุบบ้าน เนี่ยอันนี้น้องบ้านนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมาทุบบ้านตอนตอนต้นมกรานะครับก็กำลังทยอยย้ายของมานะครับแต่อย่างที่บอกของบางส่วนอยู่บ้านยายนะครับคือมันมันเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ของที่จะมาอยู่บ้านนี้ก็มีแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ชั้นส่วนหนังสือก็ไม่ได้เอามาหมดนะครับหนังสืออยู่ที่บ้านยายนะครับอืม หนังสืออยู่ที่บ้านยายนะครับยังไม่ได้เอาอะไรมาใส่พี่เล็กมาเที่ยวสวนโอ้สุดยอดแหมกำลังปิ้งย่างบาร์บีคิว <laughs> เออกำลังปิ้งย่างบาร์บีคิวเนี่ย อันนี้ก็กำลังเริ่มเอาของมาจากบนบ้านครับแต่ว่าชั้นหนังสือเนี่ยมีแค่ชั้นเดียวนะครับจริงๆหนังสือมีอีกเยอะเลยนะครับหนังสือจะอยู่ที่บ้านยายนะครับคือบ้านยายเนี่ยคือเป็นเป็นสวนติดกัน นะครับก็อีกประมาณหลายลังอยู่นะสามสี่ลังใหญ่นะครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยซื้อชั้นหนังสือนะครับตอนนี้อันนี้เป็นหนังสือที่รอการอ่าน นะครับอ่าก็เลยต้องเอาไว้ในบ้านนะครับแต่หนังสือที่อ่านแล้วเนี่ยประมาณ สามสี่ ลังนะครับน่าจะสี่ลังนะครับสี่ลังใหญ่นะครับที่เป็นลังแบบอันละพันนะครับลังใหญ่ๆก็จะอยู่บ้านนู้นนะครับเป็นลังใหญ่ตอนนี้เราก็เลยจะมาไลฟ์สดที่หน้าบ้านนะครับอ่าสวยไหม บรรยากาศดีมากนะครับ นะครับ สบายสบายนะเดี๋ยวดูคอมเมนต์ในเครื่องนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคอมเมนต์ในเครื่องนี้ดีกว่า มาโอเค โอเคพี่เล็กมาเที่ยวสวนสบายตาใช่ไหมครับเดี๋ยวโอป้าเลื่อนมาให้ก็ได้เผื่อแม่อาบน้ำแม่จะเขิน <laughs> อ่ะ อ่ะเหยียบไปแกนอ่ะ เรียวที่สุดก็โอป้าอีสานนี่แหละครับโอเคไหม มองเห็นไหมเอ่ยนะครับอันนี้ก็น่าจะมองเห็นระดับหนึ่งนะครับโอเคหนาวไหมคะพากินหมูกระทะไหมคะวันนี้เอ่อทำไมรู้จะกินคือวันนี้ไม่ได้กินหมูกระทะวันนี้ไปแบบไปซื้อของทั้งวันเลยพี่นะครับอ่ะอ่าสวัสดีครับพี่ป้อมหนาวไหมตอนนี้ถ้าเป็นตอนเย็นนะครับน่าจะประมาณยี่สิบองศาละนะครับก็หนาวนะครับตอนนี้ก็เลยเอาเสื้อกันหนาวใส่คือวันนี้ทำกิจกรรมและซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งวันเลยครับพี่วันนี้ซื้อแบบอะไรนะเครื่องกรองอากาศใช่ไหมที่แบบฆ่าไวรัสเอาไว้แบบเวลามาอยู่บ้านใหม่ไงมันจะได้ไม่มีฝุ่นเวลาแขกคนมาจะได้แบบไม่มีไวรัสไวรัสก็ซื้อมาอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ซื้อกล่องมาใส่ของเพิ่มนะเพราะว่าของยังย้ายมาไม่หมดนะครับเยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ขนาดจ้างช่างยังไม่หมดเลยอ่ะเที่ยวไหนครับปีใหม่ส่วนใหญ่จะไม่เที่ยวช่วงปีใหม่ครับพี่เล็กส่วนใหญ่ทุกๆปีโอป้าจะเที่ยวหลังปีใหม่นะครับแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้เที่ยวนะครับเพราะว่ามันต้องทำบ้านด้วยนะครับหลังปีใหม่ช่างก็จะเข้ามาที่บ้านเลยนะครับตอนนี้ช่างกำลังแบบอยู่ในช่วงพักเบรกนะครับแล้วก็กินปีใหม่ต่างๆอันนี้เขาเพิ่งมา เพิ่งมาติดไฟเอ่อทำอะไรนะเขาเรียกทำกันศาสตร์เสร็จนะครับเพิ่งเพิ่งมาทำกันศาสตร์เสร็จอ่าคือเดี๋ยวต้องดูตอนกลางวันครับถ้ากลางวันเนี่ยกำลังทยอยซื้อดอกไม้มาเนาะแต่ว่ารถโอป้ามันเป็นรถเก๋งซิตี้นะครับมันก็ใส่ได้บางส่วนถ้าถ้าเกิดว่าซื้อมาเยอะมันก็จะมันจะแหย่กันนะภาษาอีสานนะครับมันก็จะไม่สวย <laughs> เออมันจะไม่สวยนะครับโอเคมาสวนละไมบรรยากาศดีมากๆมามานะครับส่วนใหญ่เออโอป้าไม่ชอบเที่ยวแบบคนเยอะๆพี่เล็กโดยโดยปกติแล้วนะครับตั้งแต่สมัยทำงานประจำมันแออัดมันแย่งกันกินมันแย่งกันแบบนอนเงี้ยนะครับส่วนใหญ่จะไปเที่ยวแบบที่บ้านเมืองเขาไม่ไปกันแล้วเราก็ค่อยไป <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้มากกว่าสวัสดีครับพี่บงนะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็มาแจก Mindset ในช่วงเย็นนะครับมีใครพร้อมละกดหนึ่งให้หน่อยละกันนะครับวันนี้ก็โหชิมลางไลฟ์สดที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยว วันพุธเขาจะมาส่งโต๊ะนะครับสั่งโต๊ะไว้ชุดหนึ่งนะครับเป็นแบบเป็นเป็นโต๊ะที่แบบว่าเป็นสีน้ำตาลนะอยากได้ธีมสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับแล้วก็วันพุธเนี่ยก็จะมีเป็นชุด gift set เก้าอี้แต่เก้าอี้อ่ะถ้าเกิดว่านั่งแบบเนี้ยนะนั่งเก้าอี้ธรรมดามันก็จะปวดก้นใช่ไหมก็เลยสั่งเป็นเก้าอี้หนังมานะครับเป็นเก้าอี้หนังสองโต๊ะหนึ่งนะครับก็จะได้แบบนั่งไลฟ์แบบชิลๆนะครับเออจะเอามาไว้หน้าบ้านนะแล้วก็เอาแบบดอกไม้มาใส่จะได้สดชื่นหรือว่าเราแก่แล้ว <laughs> แล้วชอบดอกไม้ <laughs> ไม่ใช่คือผ้าม่านก็ยังติดไม่เสร็จนะครับตอนนี้โอเคสวัสดีครับพี่เนตรนะครับโอเคนะครับโอเคสวัสดีครับอ่ะ เยี่ยมครับอ่านะครับ วันนี้อาจจะเอาขาตั้งออกมาอันนึงนะครับ ขาตั้งอีกอันนึงอยู่ในบ้านนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ในช่องทางของโอปป้าอิสานนะครับ เพียงคุณ search คำว่าโอปป้าอิสานเนี่ย คุณก็จะเจอทุกช่องทางนะครับ แล้ววันนี้ครับเราก็โอ้โห Amazing มากไลฟ์สดตอนเย็นกับทุกคนนะครับ กี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะเปลี่ยนหน้าตักทางการเงินในปีหน้าพิมพ์มาหน่อยครับว่าใช่ คุณอยากเปลี่ยนหน้าตักทางการเงินไหมครับ ใครอยากเปลี่ยนหน้าตักทางการเงินให้มีเงินมากขึ้นนะครับ คือเพิ่มจำนวนยอดขายที่มีอยู่ตอนนี้ หรือเพิ่มรายได้นะครับ ที่เป็นเงินสดใส่บัญชีของคุณเอาไว้ในปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นมีใครที่อยากจะเพิ่มนะครับ พิมพ์เลยครับว่าใช่นะครับอ่ะขอดูคอมเมนต์ที่นี้ใส่ชุดวันนี้หล่อมากขอบคุณครับ พอดีหนาว <laughs> พี่เล็กหนูหนาวนะตอนนี้แบบแหมบวกกับพื้นกระเบื้องนะมันก็เย็นๆใช่ป่ะเออแล้วก็บวกกับนั่งตรงนี้เนี่ยมันคือข้างๆก็เป็นสวนนะครับ มันก็เลยอากาศเย็นแล้วก็มีเสียงแบบจิ้งหรีดมาละตอนนี้จิ้งหรีดมาละใช่ครับมีหลายคนบอกว่าอยากจะเพิ่มรายได้ใช่ไหมครับ สุดยอดครับ ถามคำถามคุณครับว่า ถ้าปีหน้าเราจะต้องเพิ่มรายได้ เราต้องทำอะไรอย่างน้อยหนึ่งเรื่องครับ หรืออย่างน้อยสองเรื่องก็ได้ครับ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนหน้าตักทางการเงิน คุณต้องทำอะไรครับ มีใครรู้ไหมว่าตัวเองจะต้องทำอะไร คือรู้ตั้งแต่ก่อนสิ้นปีละว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำอะไร แนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนหน้าตักทางการเงินเนี่ยอย่ารอหลังปีใหม่ค่อยมา set up แผนทางธุรกิจ ให้คุณเซตทุกๆอย่างเนี่ยภายในปีนี้ก่อนเขาดาวได้ไหมครับ ใครคิดว่าได้พิมพ์ได้มาหน่อยอ่ะขอดูหน่อยอ่ะเพิ่มทักษะโอเคเยี่ยมครับ และเนี่ยนะครับวันนี้จะแนะนำทักษะที่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกมัน จนอาจจะเชี่ยวชาญขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะช่วยคุณได้เงินในปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะใครพร้อมละพิมพ์พร้อมมาหน่อยละกันนะครับ ใครพร้อมละพิมพ์พร้อมมาหน่อยละกันนะครับ ใครพร้อมละพิมพ์มาเลยครับว่าพร้อม และทักษะแรกนะครับก็คือทักษะการตลาดครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นคนที่ขายไม่เก่ง หรือยังไม่ได้โด่งดังอะไรครับ คุณต้องทำการตลาดเป็น เพราะการตลาดเนี่ยจะช่วยให้คนเห็นคุณนะครับ เช่นคุณรู้ว่าคุณจะโปรโมทคอนเทนต์คุณแบบไหนแต่ละ channel และคุณจะโปรโมทคอนเทนต์ถี่แค่ไหน จะ create message อย่างไร หรือหา niche market อย่างไรในตลาดที่คุณเลือกที่จะเล่นครับ หรือบางคนนะครับปีนี้ขายของได้ก็จริง แต่ปีหน้าอยากอัปเกรดลูกค้าให้มันแบบดูแพงมากขึ้น โอเค อยากขายของราคาสูงมากขึ้น อันนี้ก็ได้นะ คุณอยากขายของที่แบบแพงขึ้น luxury มากขึ้นก็ได้นะครับ หรืออยากขายของที่เป็นเป็นปริมาณปริมาณเยอะนะครับ คุณก็ต้องแบบปรับลูกค้านิดนึงนะครับ ถ้าในทางการตลาดเนี่ยสิ่งที่ป้าแนะนำนะครับ คือดูเรื่องของลูกค้านะ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าคุณถ้าเป็นกลุ่มเดิมก็ดี แต่ทำยังไงจะมีกลุ่มที่คล้ายกับลูกค้าเดิมเข้ามาเพิ่ม หรือเป็นกลุ่มที่ลูกค้าเนี่ยมีมีกำลังในการจ่ายมากขึ้นเข้ามาหาคุณนะครับ อันนี้คือข้อแรกที่อยากให้คุณเนี่ยลอง checklist ดูนะครับ ถ้าปีหน้าคุณจะทำรายได้ที่เพิ่มขึ้น อันที่สองเนี่ยช่องทางที่คุณมีเนี่ยมันแข็งแกร่งหรือยังนะ คุณไม่จำเป็นต้องมีทุกช่องทางครับ คุณมีช่องทางที่ลูกค้าที่จะจ่ายเงินให้กับสินค้าและบริการคุณอยู่ก็แค่นั้นเอง ใครเข้าใจจุดนี้ไหมอันแรกคือ เลือกลูกค้าที่ใช่ครับ และเลือกระดับของลูกค้า คุณอาจจะมีเป็นลูกค้าหลักนะ ลูกค้ารองก็ได้ไม่เป็นไรนะ มีสามระดับก็ได้ คนที่มีเงินจ่ายเยอะ คนที่มีปานกลาง คนที่อาจจะไม่ค่อยมีแต่เขา support คุณได้ ก็ได้นะครับ อืม ขึ้นบ้านใหม่ยังยังเลยจ้านะครับ ยังไม่เสร็จเลย <laughs> ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ยังไม่ขึ้นจากคุณแก้วขานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ต่อมาเมื่อกี้คือเช็คลูกค้านะครับ แล้วก็เช็คช่องทาง เราไม่จำเป็นต้องทำทุกช่องทางก็ได้ เพียงแต่เราต้องขยายช่องทางไปยังจุดที่ลูกค้าที่น่าจะจ่ายเงินให้กับสินค้าเราเขาอยู่ เช่น ถ้าลูกค้าคุณไม่ได้อยู่ที่ Podbean คุณไม่จำเป็นต้องไปที่ Podbean ก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่ได้อยู่ที่ Facebook ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ Facebook ก็ได้ เข้าใจใช่ไหมครับ คุณเลือกเพียง หนึ่งถึงสอง ช่องทางที่คุณแบบแข็งแกร่งเกี่ยวกับมันนะครับ แล้วคุณทำตลาดกับมันจริงๆ อันนี้ก็ได้ครับ เช่น TikTok ก็เป็นช่องทางหนึ่งครับที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะโปรโมตตัวเองได้เร็ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง โอเคไหมครับ และอาจจะหมายถึงช่องทางสีแดงด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือช่องทางคุณเนี่ยมัน cover ในจุดที่ลูกค้าเขาคนที่พร้อมจ่ายเงินเน่ะเขาอยู่หรือเปล่านะครับ อันที่สามครับ message นะครับหรือข้อความที่คุณสื่อสารผ่านคอนเทนต์ผ่านไลฟ์สดผ่านคลิปวิดีโอ อันเนี้ยข้อความที่คุณ create ขึ้นมาเนี่ยมันพูดถึงคนคนนั้นหรือเปล่าที่เป็นกลุ่มลูกค้าของคุณ ถ้าเกิดว่าข้อความเนี่ยมันพูดถึงลูกค้านะที่เขามีปัญหาอยู่ และคุณกำลังสื่อสารกับคนคนนั้น แนะนำนะครับ เราจะไม่สื่อสารกับคนทุกคน แต่เราจะสื่อสารกับคนที่เขาจ่ายเงินกับเราได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นต้องพูดถึงปัญหาของเขา พูดถึงปัญหาไม่พอครับ ต้องพูดถึงผลกระทบของเขาด้วย ใช่ไหมอ่ะใครเข้าใจจุดนี้มากขึ้นพิมพ์เข้าใจมาหน่อยครับอ่ะใครเข้าใจจุดนี้มากขึ้นพิมพ์เข้าใจมาหน่อยครับ เดี๋ยวป้ากดเข้าไลฟ์สดอีกรอบก่อน โอเคนะครับ ใครเข้าใจตรงนี้มากขึ้นนะ พิมพ์มาให้หน่อยนะครับ โอเค สุดยอดครับ เดี๋ยวนะ เลื่อน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ คุณนะครับ นอกจากแก้ปัญหาให้ลูกค้าที่คุณ list ไว้แล้ว คุณต้องทำการสร้างผลกระทบให้กับลูกค้าด้วย เพราะอะไรครับ ถ้าเกิดว่าคุณแค่บอกเขาว่าเขามีปัญหา เขายังไม่สามารถตัดสินใจซื้อคุณได้ครับ คุณจะต้องบอกว่ามันมีผลกระทบอะไร เพราะบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีปัญหานะ และก็ไม่ใช่ว่าเขารีบหรือไม่รีบเนี่ย แต่บางครั้งเขาไม่เห็นว่ามันจำเป็นที่จะต้องรีบแก้ในตอนนั้นนะครับ คือบางคนเนี่ยคิดว่าลูกค้าคงไม่มีปัญหา เอ้ยฉันพูดไปลูกค้าจะซื้อหรือเปล่า เอาจริง ลูกค้ามีปัญหาทุกคนครับ และและลูกค้านะครับก็พร้อมที่จะซื้อเสมอ แต่ลูกค้าไม่ได้ถูกกระตุ้นจากเราให้ต้องมาซื้อไวๆ เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่ได้สร้างผลกระทบว่าปัญหานั้นมันมีผลกระทบกับเขาอย่างไร เช่นทำให้เขาเนี่ยอยู่กับทุกข์แล้วก็เสียสุขเข้าไป ทำให้เขาสูญเสีย ทำให้เขาพลาดอะไรบางอย่าง ทำให้เขาไม่ได้รับอะไรบางอย่าง กี่คนในที่นี้เห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเรา สร้างการกลัวพลาดสูญเสียให้ลูกค้าได้ หรือในเรื่องของเฮ้ยนี่มัน in trend นี่มันเทรนด์ใหม่ๆ ใครในที่นี้คิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำคอนเทนต์ประมาณนี้อาจจะเป็นที่สนใจของลูกค้า แทนที่เราจะบอกแค่ว่าเขามีปัญหา เราจะไม่พูดแค่ว่าเขามีปัญหาครับ เราจะบอกว่าปัญหานี้มันมีผลกระทบให้คุณสูญเสียอะไร พลาดอะไร แย่อะไร หรือดำดิ่งในชีวิตยังไง กี่คนในที่นี้คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีครับ พิมพ์มาหน่อยครับว่าไอเดียดีอ่ะพิมพ์มาหน่อยครับ โอเค พิมพ์มาเลยครับ ตอนนี้เน็ตอาจจะ slow เดี๋ยวป้าขอใส่ Wi-Fi นิดนึง ใครในที่นี้คิดว่าโอเคนะครับไอเดียดี พิมพ์มาเลยครับว่าไอเดียดีอ่าสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าวันนี้เราเนี่ยสื่อสารกับลูกค้าถูกคนนะ สร้างผลกระทบผ่านข้อความไปหาลูกค้า อย่างมีความถี่ต่อเนื่องนะครับ และลูกค้าเห็นเราบ่อยๆ จะเรียกว่า remarketing ก็ได้นะครับ อาร์ อี แล้วก็คำว่า marketing remarketing คืออะไร คุณกลับไปให้ลูกค้าเจอซ้ำๆ หลักการมาหลักการตลาดนะของแกรี่วีนะครับเจ้าพ่อการตลาดเขาบอกว่า ถ้าเรานะครับทำให้ลูกค้าเห็นเราเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งได้นะครับ บ่อยๆ ซ้ำๆต่อวันได้ยิ่งดี นั่นหมายความว่าลูกค้ามีโอกาสที่จะตัดสินใจซื้อคุณนะหรืออย่างน้อยนะครับต้อง ห้า ครั้งนะอย่างน้อยคือ ห้า ครั้งอ่าสวัสดีครับนะอ่าพี่เอพี่หญิงสวัสดีครับแบตหมดแล้วโอเคพี่เนตรแบตหมดแล้วโอ้ยเนาะได้เลยครับไปเสียบตัวนี้เลยไปเสียบตัวนี้เลยนะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งสำคัญคือทำงานกับลูกค้าที่ใช่นะแก้ปัญหาแต่แก้ปัญหาไม่พอสร้างผลกระทบจากปัญหานั้นสูญเสียพลาด หรือต้องรู้อะไรที่มันอินเทรนด์อะไรใหม่ๆ อะไรที่เป็นกระแส หรือรู้สึกว่ามันแย่นะถ้าเกิดว่าเขาไม่แก้สิ่งนี้นะครับ นั่นคือไอเดียที่บอกคุณ จากนั้นคุณสร้างนะกำหนดทิศทางว่าคุณจะสร้างความถี่ของคอนเทนต์มากน้อยแค่ไหน เพื่อไปจับใจลูกค้าไปแบบจับหัวใจอ่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วนะ ปัญหาเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณทิ้งไว้มันคาราคาซังมันแย่คุณต้องรีบแก้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราจะไม่ทำคอนเทนต์แค่พูดปัญหา แต่จะสร้างผลกระทบให้เขาเรื่อยๆ ในทุกๆมิติ เช่น ผลกระทบทางจิตใจนะหรือว่าผลกระทบทางกาย คุณเลือกเอาเลยครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมีอย่างนี้ครับ หนีทุกข์วิ่งเข้าหาสุข พอคนหนีทุกข์วิ่งเข้าหาสุข คนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็น แต่พอมันเห็นเราสื่อสารออกไปบ่อยๆนะครับ remarketing บ่อยๆ คนเริ่มเกิดภาพจำและตรงที่คนเกิดภาพจำนี่แหละครับ มันทำให้เขาเลือกคุณและอาจจะให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมาอยู่ในขั้นของ consideration หรือพิจารณา เมื่อเขารู้สึกว่าปัญหาเริ่ม เฮ้ย เริ่มต้องรีบแก้ และถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่สร้างความถี่ที่ต่อเนื่อง ถ้าเขาต้องการแก้ ถ้าแล้วเขาไม่เห็นคุณในครั้งต่อไป เขาก็ซื้อคนอื่น ข้อเสียของการทำคอนเทนต์ที่ไม่ต่อเนื่องคือ พอเวลาที่เขาจะตัดสินใจ เขาดันเห็นคนอื่นครับ และไปเอาเงินให้คนอื่น แบบนี้เสียดายไหมครับ ใครเสียดายพิมพ์เสียดายมาเลยครับ อ่า อ่า ขอบคุณครับนะครับ ใครเสียดายพิมพ์เสียดายมาเลยครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกระตุ้นลูกค้าด้วยผลกระทบหรือ Impact มากพอละ และคุณก็ยังไปให้เขาเจอหน้าบ่อยๆ ผ่านคอนเทนต์ของคุณ ตรงนี้แหละครับ หลังจากที่เขาพิจารณา เขาจะอยู่ในขั้นที่เขาเลือกจาก branding ข้อต่อมา ถ้าเกิดว่าคุณทำให้เขาพิจารณา และ branding หรือจริตจักรหรือ character คุณเนี่ยมันไปเหมาะเจาะกับเขา และทุกๆอย่างก็ดูเหมาะสมสมดุลไปหมด เขาตัดสินใจซื้อได้ทันที โดยที่คุณไม่ต้องลดแลกแจกแถม ไม่จำเป็นต้องลดราคาก็ได้ ใครเข้าใจจุดนี้พิมพ์เข้าใจครับ เพราะบางครั้งพวกเรามักจะคิดว่าเราต้องลดแลกแจกแถม นะ คนถึงจะซื้อเรา แต่คุณเชื่อไหมครับ สามารถมีคนจ่ายเงินให้คุณเนี่ยในราคาเต็มโดยที่คุณไม่ต้องจัดโปรก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมี character มีการที่สร้างผลกระทบกับเขา มีการแก้ปัญหาให้เขาอยู่ตลอด มีความถี่ของคอนเทนต์ที่ทำให้เขาเสพและเขาเชื่อมั่นว่า เฮ้ย คุณจะไม่หนีไปจากเขาแน่นอน คุณช่วยพวกเขาได้แน่นอน หรือบางครั้งเนี่ยในธุรกิจคุณก็อาจจะต้องมี testimonial ไหมอ่า สมมติว่าคุณขายกุ้งนะครับ คุณขายกุ้งทะเลเนี่ย โอเค คุณมีรีวิวไหมว่าลูกค้าที่ซื้อคุณไปเขาประทับใจยังไง หรือคุณมีรีวิวไหมว่ากุ้งอ่าว่ากุ้งคุณเนี่ยมันตัวใหญ่ตัวโต หรือมันทำกับข้าวอะไรได้บ้าง บางครั้งเนี่ยคุณบอกเมนูเขาได้ไหม แทนที่คุณจะขายแค่กุ้ง คุณบอกว่าจะเอาไปทำเมนูอะไรได้ไหม หรือแทนที่คุณจะบอกแค่ว่ากุ้งมันใหญ่ คุณเอา testimonial ลูกค้ามาโชว์ได้ไหม เช่นลูกค้าเนี่ยซื้อไปกับคุณแล้วลูกค้าถือโชว์ คุณก็อาจจะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าก็ได้ ถ้าลูกค้าถือโชว์กุ้งของคุณ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายอาหารอยู่ คุณอาจจะสร้างไอเดียในการทำอาหารได้ไหม เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าคุณนำเสนอแค่สินค้าต่อไป สินค้าคุณก็จะเป็นแค่ของตายที่เขาซื้อใครก็ได้ที่อาจจะราคาถูกกับคุณและจัดโปร แต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างไอเดียให้ลูกค้าได้ว่า เออวันนี้นึกไม่ออกว่าจะกินอะไร อ๋อ วันนี้โอป้าจะพาคุณนำแกงจืดนะครับ ใส่กุ้งแห้งทะเล รับรองครับอร่อย เครื่องปรุงของเรามีเอ่อมีเป็นเต้าหู้ไข่นะครับ แล้วก็มีผักกาดขาว แล้วก็มีเป็นกุ้งแห้งทะเล แล้วก็มีหมูสับนะครับ สูตรในการทำทำแบบนี้ครับ ก็เพิ่งเรียนจบมานะครับ เป็นคอร์สสำหรับคนที่อยากจะสร้างอาชีพจริงๆครับ เอ่อ มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนเหมือนกัน เพราะว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่ชอบออกกล้อง นะ ไม่ชอบออกกล้องหรือแบบไม่ค่อยมีเวลาทำเงินจากการออกกล้อง คุณอยากจะไม่ต้องออกกล้องก็ได้ และคุณทำเงิน โอป้าจะแนะนำนิดนึงครับว่ามันคืออะไร ก็คือการทำพอดแคสต์นะครับ หรือการทำหนังสือเสียงนั่นเองนะครับ โอป้ามีรายได้ห้าหลักนะครับ จากการทำหนังสือเสียงทุกเดือนเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวโอป้าพาคุณไปดูแล้วกันในบ้าน โอเคไหมอ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านนะ แต่อันนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นละกันนะครับ เพราะจริงๆหนังสือเรามีเยอะมากๆนะครับ คุณสามารถที่จะทำเงินนะครับ จากหนังสือที่มันมีได้นะครับ ขอนั่งพื้นเลยละกันเร็วๆเนาะ <laughs> บางคนบอกนี่มันก็เลียวมาก เออไม่มีอะไรที่เลียวไปกว่านี้อีกแล้วครับพี่ๆเอ้ยนะคุณสามารถทำเงินจากหนังสือที่คุณมีก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหนังสือใช่ไหมครับ คุณก็อาจจะ create content ได้ ซึ่ง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำเงินแบบไม่ต้องออกกล้องนะครับ คุณใช้หนังสือเสียง หรือว่าใช้พอดแคสต์เนี่ยลงในช่องสีแดงและทำเงิน ซึ่งเราก็จะมีสอนว่าลูกค้าที่คุณจะต้องไปจับในการทำพอดแคสต์มันมีกลุ่มไหนบ้าง อันนี้ไม่ต้องคิดเองโอเคไหมครับ ไม่ต้องคิดเอง อันนี้โอป้าคิดให้คุณแล้วโอเคไหมครับ ไม่ต้องคิดเองโอป้าคิดให้คุณแล้ว และที่สำคัญโอป้าเนี่ยสอนคุณ create content สอนคุณฝึกพูด สอนคุณฝึกในการสรุปหนังสือ หรือสรุปของยากมาเป็นของง่ายได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างสอนในเรื่องของ Marketing ว่าคุณจะกิน Market Share คู่แข่งได้อย่างไร ในขณะที่คุณเป็นช่องหนังสือเสียงใหม่ๆนะ มีแบบ คือจะบอกไงดี เงินเนี่ยของการทำหนังสือเสียงเนี่ยก็สามารถกินใช้ได้นะครับ อย่างวันเนี้ยนะเราไปซื้อของเข้าบ้านก็ใช้เงินจากหนังสือเสียงนะครับ อันเนี้ยวันนี้ช้อปปิ้งหมดไป หกหมื่น ก็เป็นเงินจากหนังสือเสียงนะคือเราได้เงินเยอะมากๆครับจากหนังสือเสียง ถ้าเกิดว่าคุณมีหนังสือเก่าหรือหนังสือที่ซื้อมาใหม่ คุณก็สามารถใช้ได้นะครับ และแน่นอนครับ หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมันหนาได้เลยครับขอบคุณครับนะครับอ่ะสมมติว่าคุณซื้อหนังสือเล่มหนึ่งมาแล้วมันหนาๆเราจะทำยังไงที่เราจะสรุปมันได้ เพราะว่าข้อความมันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเราก็จะมีสอนคุณเลยครับ สอนแบบไม่กักด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยจะสรุปอย่างไรนะครับ ให้มันได้เพียงแค่ สามสิบ นาทีนะครับ เรามีสอนด้วยนะครับ ในตัวนี้ไม่กักเลยนะ เพราะว่าเป็นคอร์สสร้างอาชีพนะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างอาชีพตัวนี้ก็เหมาะนะครับกับคอร์สหนังสือเสียงอ่ะใช่ถ้าเป็นคอร์สหนังสือเสียงนะครับ ก็มีโปรอยู่นะครับราคาเต็มของมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาโปรนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ สามเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ซึ่งคอร์สนี้นะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสอนคุณเนี่ยนอกจากทำหนังสือเสียงแล้ว offer หรือโปรโมชั่นที่เราให้คุณก็คือ สอนคุณหาเงินจาก Reels หรือคลิปสั้นด้วยนะครับ รวมถึง YouTube Short ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีนี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ ก็บอกเขาใน ไลน์ แอดว่าคอร์สสอนทำหนังสือเสียงนะครับ เราสอนทั้ง Marketing การพูด การสรุปนะ การที่คุณจะกระชับข้อมูล ต่อให้คุณไม่มีหนังสือคุณก็คิดข้อมูลได้ครับ เพราะว่าโอป้ามีการบ้านให้กับคุณดีไม่ดี และข้อดีของคอร์สหนังสือเสียงนะครับ โอป้าเข้าไปตรวจการบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ Millionaire เมื่อกี้นะ อันนี้คือรวมการตลาดทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นคอร์สหนังสือเสียงเหมือนกัน เราก็มีตรวจการบ้านให้ด้วยนะครับ ต่อให้คุณเรียนจบก็ไปได้ครับ ก็พิมพ์คอร์สหนังสือเสียงที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ ไลน์ แอดให้นะครับ อ่า คือโอป้าไม่ได้เอาคอร์สใส่ TikTok Shop เนาะนะครับคือตอบไม่ทันนะครับทุกวันนี้แชทปกติก็ตอบไม่ทันแล้วนะครับ TikTok Shop อาจจะดูไม่ทันตัวนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของเรานะครับซึ่งเราจะมีหนังสือจริงนะครับให้คุณทำแบบฝึกหัดด้วยดีไม่ดีนะเรามีหนังสือจริงด้วยหนังสือเล่มหนานี้คุณสามารถย่อยมันนะครับใช้เวลาเพียงไม่นานเท่านั้นนะครับเรามีสอนหมดเลยว่าเฮ้ยวิธีการที่จะดูว่าตรงจุดไหนเป็นจุดสำคัญมันคืออะไรไม่กักครับคอร์สนี้สัญญาเลยไม่มีกักครับและคุณก็เรียนได้ตลอดไม่มีลบมีโพสต์ให้คุณสอบถามได้ตลอดนะไม่มีลบนะครับคุณถามได้ตลอดเป็นปีเลยคุณจะส่งการบ้านมาได้ตลอดและโอป้าก็เข้าไปตรวจและ feedback ให้คุณนะครับโปรของหนังสือเสียงอยู่ที่สามเก้าเก้าศูนย์นะครับและข่าวดีข่าวดีอ่ะมีข่าวดีใครบอกใครบอกว่าอยากได้ข่าวดีอีกพิมพ์มาหน่อยครับ เรียวๆ <laughs> มีใครอยากได้ข่าวดีอีกครับอ่าสำหรับคนที่นะครับโอ้โหเสียงกล้องหน่อยเนาะเพราะเมื่อกี้บ้านใหม่นะครับมันจะเสียงกล้องๆหน่อยอย่าอย่าถือสานะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์เยอะนะครับพี่ๆอ่ะกลับมาที่หน้าบ้านเราใหม่นะครับ นะครับเดี๋ยวนะกลับมาที่หน้าบ้านเราแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับและสำหรับคนที่